ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ มาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ ห่างหายจากงานรีวิวไปนานเพราะว่าวายังไม่เจอสิ่งที่วารู้สึกว่าชอบจนอยากจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดู แต่วันนี้มีรีวิวเพราะว่าเราเจอสิ่งที่ชอบเจอสิ่งที่ใช่แล้วนะคะ ที่สำคัญราคาถูกหาซื้อง่ายอีกต่างหากนะ วันนี้ที่วาจะมาพูดถึงก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นออร่าเจลโลชั่นออกใหม่จากซิต้านะคะ เขามีมาด้วยกันทั้งหมดสองสูตรนะ สูตรสีส้มก็จะเป็นสูตร C and E นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าช่วยในเรื่องผิวออร่าแล้วก็ดูฉ่ำกระจ่างใสนะ ตัวนี้เขามีสารสกัดมาจากส้มหลายชนิดนะคะ มีทั้งส้มสีแดง ส้มแมนดาริน แล้วก็ส้มเชจูนะ ตัวนี้เขาบอกว่ามีวิตามินซีกับวิตามิน E แบบจัดเต็มนะคะ ช่วยในเรื่องความกระจ่างใสได้ถึงขีดสุดนะ แล้วก็ยังมี ยู วี protection นะคะ ช่วยในเรื่องการกันแดดได้ดีอีกด้วยนะ ส่วนตัวนี้ที่เป็นสีเขียวนะคะ สูตรนี้เขาบอกว่าเป็นซิตร้าออร่าเจลที่มีสารสกัดมาจากมะขามสดแล้วก็ทานาคานะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องความสดชื่นกระจ่างใสนะ เจ้าตัวนี้เขายังมีคอลลาเจนอีกด้วยนะ แล้วก็ยังมี ยู วี protection ช่วยในการป้องกันแสงแดด อันนี้แบบซองวาซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นในราคาประมาณ สามสิบห้า บาท วาไม่แน่ใจราคานะทุกคน วาซื้อจนลืมไปแล้วนะคะ ตัวนี้เขามาในปริมาณ สามสิบห้า มิลลิลิตร นะ จริงๆวาใช้แบบหลอดอยู่แล้วนะคะ แต่พอไปเจอแบบนี้ในเซเว่นแล้วแพ็กเกจดูดิ มันเป็นซองอะทุกคนใช้ง่ายนะคะ แล้วก็มีฝาหมุนอีกด้วยนะ วาก็เลยซื้อมาเอาไว้พกพานะคะ ทีนี้มาลองดูเนื้อเจลกันบ้างดีกว่านะคะ เขาก็จะมีความเป็นสีขาวๆขุ่นๆแบบนี้นะ อันนี้เป็นสีส้มนะคะ ส่วนอีกอันนึงเป็นสูตรสีเขียวนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วก็คือเหมือนกันเลยนะ แต่ที่วาจะให้ดูคือตอนที่ทาเนื้อเจลลงผิวไปแล้วนะคะ จะให้ดูว่า นี่ มันเหมือนเป็นครีมใช่ไหมทุกคน แต่พอทาแล้วก็เกลี่ยลงไปแล้วอ่ะ มันจะมีความเหมือนแตกตัวเป็นน้ำอ่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นในกล้องหรือเปล่านะ แต่คือมันเหมือนเป็นน้ำแล้วก็ทาง่ายแล้วก็ซึมง่ายกับผิวไปเลย ที่สำคัญเจ้าตัวนี้กลิ่นเขาหอมมากๆนะ ทั้งตัวสีส้มแล้วก็ตัวสีเขียวเลย ใครที่ชอบเจลหรือว่าโลชั่นที่หอมๆติดตัวน่าจะถูกใจเจ้าตัวนี้นะคะ แต่สำหรับวาวาเป็นคนไม่ชอบน้ำหอม ไม่ชอบกลิ่นอะไรที่มันหอมจนเกินไป ก็เลยรู้สึกว่าเขาหอมเกินไปสักนิดนึงนะคะ วาชอบกลิ่นอ่อนๆมากกว่า ทีนี้มาพูดถึงความรู้สึกจากการใช้เจ้าตัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ สิ่งแรกที่วาชอบเลยคือเนื้อบางเบามากนะคะ ใครที่เป็นสายแบบไม่ชอบเหนียวเหนอะหนะตัวอากาศร้อนรู้สึกว่าทาครีมอะไรมันก็หนักผิวอะตัวนี้ตอบโจทย์มากนะทุกคน อย่างที่วาบอกไปเมื่อกี้นะคะ พอทาไปแล้วมันเป็นเนื้อแบบเจลโลชั่นอย่างที่เขาบอกไปใช่ไหม แต่พอทาจริงๆแล้วอะลูบไปกับตัวทุกคน มันเหมือนแตกตัวเป็นน้ำแล้วแบบวาบีบครีมมาแค่แบบนิดเดียวบนฝ่ามือใช่ไหม มันทาได้แบบทั่วแขนเลยอะทุกคน อันนี้คือวาชอบมากนะคะ เพราะว่า มันทาง่ายนะ และทั้งสองสูตรนี้เรื่องความแตกต่างวารู้สึกว่าไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะ แตกต่างกันแค่กลิ่นนิดเดียวนะคะ แล้วก็ส่วนผสมหลักๆของเขานะ แต่ถ้าเป็นเนื้อของเขาคือไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ทีนี้มาพูดถึงผลลัพธ์จากการใช้เจ้าตัวนี้กันบ้างดีกว่านะอืมผลลัพธ์จากการใช้วาใช้ได้ประมาณเกือบจะถึงเดือนแล้วนะคะ เพราะว่าวาใช้ที่เป็นหลอดแบบนี้มาก่อนนะ อันนี้คือความรู้สึกของวาคนเดียวนะทุกคน วารู้สึกว่าเขาช่วยเรื่องความกระจ่างใสได้นิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับขาวนะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่มันนานกว่านี้นะคะ ถึงจะเกิดความขาวที่แตกต่างกันไปนะ แต่ว่าสำหรับวาสี่อาทิตย์ที่ผ่านมาวารู้สึกว่าผิววามันดูกระจ่างใสขึ้น ส่วนเรื่องความชุ่มชื้นเขาช่วยเรื่องความชุ่มชื้นได้โอเคเลย ถึงจะไม่ได้ชุ่มชื้นมาก แต่ว่ามันเป็นความชุ่มชื้นที่เรารู้สึกว่ามันไม่ทำให้วาเหนียวเหนอะหนะตัวทุกคน มันเป็นความรู้สึกที่แห้งสบาย อันนี้คือวาชอบมากๆนะคะ ใครที่เป็นสายขี้รำคาญไม่อยากได้เจลทาตัวหรือว่าครีมทาตัวที่มันเหนียวเหนอะหนะแล้วก็อยากได้ความกระจ่างใสที่ช่วยทำให้ผิวเรามันดู bright bright ขึ้น ชอบกลิ่นที่หอมสดชื่นราคาสบายกระเป๋าแพ็กเกจดีหาซื้อง่ายแล้วก็พกพาง่ายแบบนี้ บอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ ใช่มากๆ แนะนำให้ไปลองดูเลย เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นการมารีวิวของที่วาชอบสั้นๆให้เพื่อนๆดูกันประมาณนี้นะคะ ใช้แล้วดีวาก็เลยอยากจะบอกต่อนะ แต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าจะใช้ออกมาแล้วเป็นแบบไหน ว่าใช้แล้วโอเค เพื่อนๆอาจจะใช้แล้วไม่โอเคก็ได้นะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วาบ้างนะ หรือจะไปกดไลค์กันที่เพจวาวารีวิวก็ได้นะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย